นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยยังลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงชั่วคราวเพิ่นเน้นย้ำเรื่องของการดูแลผู้ป่วยและก็กลุ่มเปราะบางพร้อมกับส่งกำลังใจจากท่านนายกอนุทินนั่นเองค่ะ โดยนาย ทอง ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เยี่ยมและก็ให้กำลังใจประชาชนที่อพยพเข้ามาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เป็นมือที่สามโดยนายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยนายวีรชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการด้านความมั่นคงและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับโดยทางนายทรงศักดิ์ทองศรีเพิ่นบอกว่ารัฐบาลภายใต้การกำกับของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ่ว่าจะเป็นทางกองทัพตำรวจฝ่ายปกครองบูรณาการเหตุงานอย่างใกล้ชิดเพื่อรักษาความมั่นคงปกป้องอธิปไตยและก็คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนโดยได้จัดตั้งศูนย์พักพิงเตรียมที่พักอาหารและก็การช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ต้องการอพยพจากพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับขอให้ประชาชนได้ติดตามข้อมูลจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและการหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าใกล้พื้นที่ที่อันตรายจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนั่นเองค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้เองครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังได้เน้นย้ำให้ทุกศูนย์พักพิงนะครับให้ความสำคัญในการดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างทั่วถึงรวมถึงการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์เพื่อดูแลสุขภาพของผู้อพยพพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งในทุกๆพื้นที่ครับ
สำหรับสถานการณ์ณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสุรินทร์เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวใน สิบสาม อำเภอ นั่นก็คืออำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอปราสาท อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอสำโรงทาบ อำเภอสนม อำเภอขวาวสินรินทร์ อำเภอลำดวน อำเภอศรีนรงค์ อำเภอโนนนาราย อำเภอรัตนบุรี อำเภอจอมพระ อำเภอชุมพลบุรี และกะอำเภอท่าตูม รวม หนึ่งร้อยหกสิบหก แห่ง ซึ่งก็มีผู้อพยพพักอยู่ในศูนย์จำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ ราย และก็พักกับบ้านญาติอีกนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย รวมตอนนี้มีพี่น้องที่อพยพกันอยู่ทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รายนั่นเองค่ะ